เจ้าหน้าที่ทุกคนจะทำให้ดีที่สุดต่ายสายธาร เผยความคืบหน้าหลังลงพื้นที่ช่วยแตงโมนิดา จากกรณีที่นักแสดงสาวชื่อดังแตงโมนิดาพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทตกกลางแม่น้ำเจ้าพระยาและสูญหายไป ล่าสุดตอนนี้ก็ยังไม่พบร่างและทางเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งออกตามหากันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหนึ่งในทีมที่ช่วยออกค้นหาอย่างสาวต่ายสายธารก็ได้แจ้งความคืบหน้ากับทีมข่าวว่า ด้านต่ายสายธารได้เผยว่านั่งแท็กซี่มาจากลาดพร้าวทราบตอนตีหนึ่งตอนนี้ที่เกิดเหตุเท่าที่ทราบทีมประดาน้ำของร่วมกตัญญูเขาลงไปสี่รอบแล้ว ถ้าจำไม่ผิดขึ้นมาก็ต้องพักวางแผนตามขั้นตอนต่างๆ มันต้องมีประเมินหน้างานด้วย น้ำลมทิศทาง แล้วก็ร่างกายของทีมด้วย ณ ตอนนี้อยากให้พวกเราไม่ได้โลกสวยแต่คิดบวกไว้ก่อน บางทีน้องอาจจะไปติดตามบ้านใครก็ได้ ณ ตอนนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่เชื่อว่าทีมเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ทำสุดความสามารถจะทำให้ดีที่สุดทีมประดาน้ำก็ยังค้นหากันอยู่ เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปต่อในการทำงานของทีมกู้ภัย ไม่ได้มีเวลามานั่งอ่านข่าวปลอม สิ่งที่สำคัญตอนนี้คือกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ